เกม LINE Rangers มันง่ายง่ายเกินไปมุ้ย โอเค ขอคู่เทพเลย ขอหวังสูงหน่อยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมทาโน่นะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม LINE Rangers กับทางหน้าของ ID หลักของผมเองนะ ก็ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับผมสำหรับการลงคลิปนะ คลิปนี้ก็จะ มาเปิดกาชานะผมทางด้านของ ตู้ buff คู่เทพของ collabo นี้นะครับผมหรือว่า collabo ปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระที่เพิ่มโอกาสรับ ไทโชกับชิองหรือว่าคู่เทพที่ผมต้องการนะครับผมมาอย่างยาวนานซึ่งเกม LINE Rangers เนี่ยมันล็อกหลบผมไปหลายทีแล้วเหมือนกันนะ แล้วก็ทางด้านของ ตู้ buff บราว8ชนิด เป็นบราวแสงมืดที่ผมโคตรต้องการเลยนะครับผมเป็น พวกบราวแสงแล้วก็บราวมืดนะครับผม แต่ว่าตู้นี้เนี่ยไว้ก่อนเพราะว่าผมเนี่ยจะได้ ไทโยนะครับผมตัวรี skill ของ collabo นี้ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย กบดำใน ID ผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้นนะครับผมมี40กว่าตัวเลยทีเดียว เพราะงั้นผมขอเปิดตู้นี้ก่อนเลยละกันนะ ไปเลยละกันทีแรก ผมอาจจะแบ่งเปิดหรืออาจจะไม่ได้แบ่งเปิดนะ คิดดูก่อนนะผมว่าเราดวงดีหรือเปล่า แต่ถ้าออกเร็วเนี่ย เราก็จะย้ายตู้นะทุกคน ถ้าออก2ตัวนี้ครับ ตัวใดตัวหนึ่งออกเร็วนะ ผมอาจจะย้ายตู้นะครับผม ถ้าออกชิองก่อนก็อาจจะเปิดต่ออีกนิดนึง แต่ถ้าออกไทโยก่อนเนี่ย ผมย้ายตู้ทันทีนะ ไปกันต่อเลย รอบที่2โอเค แมวน้ำเอลลี่ ตัวกาชา101ใบเนี่ย เราจะได้เท่าไหร่นะครับ จะได้อะไรบ้างหรือเปล่านะ ไปเสริมทีมข้ามเลยละกันนะรอบนี้ โอชิอง สวย แค่นั้นเอง ก็ ดวงผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนก็ กี่ทีเนี่ย3ทีนะ เกม LINE Rangers มันง่ายง่ายเกินไปมุ้ย โอเค ขอคู่เทพเลย ขอหวังสูงหน่อยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ป้า หัวหน้ากราศีเรือฮัน อะไรวะเนี่ย ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วย เพื่อไทโยตัวนี้นะทุกคน ไปกันต่อ ตอนนี้เนี่ยผมหุบยิ้มไม่ได้นะ เพราะว่า คนมันจะดวงดีอะนะทุกคน แค่นั้นเอง เปิด อัศวินชั้นต้น ตอนนี้เนี่ยผมอารมณ์ดีแล้วนะ เพราะว่า เราค่อนข้างที่จะดวงดี แต่ว่า100ใบออกชิองตัวเดียวก็ไม่ค่อยโอเคนะ ป้าบฮันนี่ แก่ง ผู้แข็งแกร่ง ลองหยอดตู้นี้สัก10ใบแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆละ เราได้ของที่เราอยากได้ไปแล้วนะครับทุกคน ตู้แสงมืด ขอเป็นโยมอ่ะ โอ้โห อยากได้โยมแต่ได้มงแทน ขอตัวนี้นะคน หรือไม่ก็เป็นอดูบิสหรือว่าบาวล็อกไปเลยนะ เรียบ อัพ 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 เอ้ย ไม่ข้ามนะ เพราะว่าเรารอดู แสงออร่าของเรา บาวจริงนะ ตู้นี้มันตู้บาวจริงนะน่ะ โอเค ไปกันต่อสำหรับไทโย ซึ่ง มาแน่ป้าบ ชิองตัวที่2 What What เกมเขาจะเล่นตลกกับผมหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว เราไม่รีตู้นะ เราไปเลยเพราะว่า ดวงน่าจะกำลังมาหรือเปล่า เฮ้ย ถามจริง ปึ๊บ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองครับคนดู ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะ ว่าไอดีนี้เนี่ย 50 ใบ ได้คู่เทพมา3ตัวนะครับ ชิวๆเลยว่ะ ต่อไปขอลงที่ บาวเลยแล้วกันนะ 50 ใบเนี่ยผมว่าน่าจะเหลือๆ ที่จริงเราเปิดไปแค่ 40 ใบได้ซ้ำนะ เพราะเรามาเปิดตัวนี้ไป2ที ดวงโคตรดี ดวงโคตรมา โอ้โห บาว นักบาดาลน้ำ เฮ้ย ตัวนี้มันมีแต่บาวจริงหรอ เดี๋ยวดูเรทแป๊บหนึ่งนะคนดู ชึบ เลื่อนดูเลย ไม่นะก็มีตัวปกติอยู่นะ แต่ว่า มีบราว ป้าบ โอ้โหย บาวมัชเมโล่ โอเค รอบนี้ ขอใช้สูตรนิดนึงนะ ยกเลิก2 ยกเลิก3 ยกเลิก4 ยกเลิก5 เปิด มาแน่ครับ โยมทูต ป้าบโอ้โหเบากระโดก ผมยิ้มกระโหลก โหผมขอกดข้าม2ทีแล้วกันนะคนดูผมไม่ไหวจริงว่ะ ตู้นี้เนี่ย นับ1 2 3แล้วเปิดนะ1 2 3ไป เอ้ยอนุบิส เป็นไงทุกคน ไม่อยากจะพูดเยอะนะวันนี้เราน่าจะไม่มีใครเอาเราลงแล้วแหละสำหรับไอดีหลักของผม ไปต่อครับนับ1 2 3แล้วกด 1 2 3ไป โอ้โห ดูเสือเบรี่โอเค ดูค่อนข้างดีนะตอนนี้ ไปต่อ ผมไม่รู้ว่าเราจะดวงดี แบบนี้ได้อีกหรือเปล่านะสำหรับไอดีนี้แต่ว่า เรามาจริงนะครับวันนี้ ขอให้มันดวงดีแบบนี้กับไอดีรองของผมด้วยเลยแล้วกันนะ ชิวๆแล้วทุกคนตัวกาชงกาชาเนี่ย แต่ว่าผมจะออินใส่ตู้นี้ไปเลยเพราะว่า ได้ตัวอะไรก็คุ้มนะเพราะผมยังไม่มีสักตัวเลย แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้ตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ถูกชะตากับมันนะ ไปต่อ ตัวอื่นเนี่ยได้หมดนะ ป้าบอุ้ย ไก่ทอง เอาดีทุกคน ดวงโคตรดีอ่ะ อีก2ที ไม่อยากกดข้ามเลย กดข้ามแล้วมันจะ ได้โยมมาทูตนะผมคิดว่าผมจะไม่กดข้ามแล้วกัน เพราะผมอยากเกลือบ้างนะคุณดู พี่โก้6ใบสุดท้าย เปิด ครบ7ดาวเยอะนาดโอเค คลิปนี้ก็ได้ยิ้มหวานนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะเพราะว่า คลิปมันอธิบายให้เราหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยละกันนะว่าผมเนี่ยได้ตัวอะไรมาบ้าง ซึ่ง ทุกคนไม่ต้องอิจฉาผมนะครับเพราะว่า คนก็น่าจะเห็นอยู่นะว่า ดวงผมเนี่ยมันขนาดไหนนะครับผม โคสุดยอด ประมาณนี้นะครับสำหรับ 100 กับอีก 1 ใบนะครับผมหรือว่า 100 ใบตุมกลมเลยก็ได้นะสำหรับ 5 ตัวนี้นะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิป อัพตัวละครให้ดูภายหลังละกันนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลย ค่อนข้างจะดวงดีนะสำหรับคู่เทพ ซึ่งผมมีเกียร์ที่ไว้ให้มันอยู่แล้วนะสำหรับตัวละครพวกนี้ เราไปดูกบก่อนดีกว่านะว่ากบม่วงของเราเนี่ยเยอะไหมแต่ว่ากบฟ้าของเราเนี่ยเพียงพอต่อการปั้นแม็ก2ตัวนะครับ45ตัว แล้วก็ กบ hyper ของเรามี 12 ตัวนะครับโอเคผมคิดว่าผมจะปั้นอนุบิสนะ ไก่ทองก็โอเคเหมือนกันแต่ว่าอยากได้ตัวยืนมากกว่านะเพราะทีมเรายังไม่มีตัวยืนดีๆเลย มานี้คนดูก็ จบไปแล้วแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ID สุดโหดแบบนี้ด้วยนะครับผม ID ที่ดวงดีที่สุดนะ ของโลก LINE Rangers เลยละกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนบ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ